อ่ะมาครับก็ระหว่างรอข่ายเดี๋ยวเราไปสำรวจหมายอื่นกันกันก่อนกันต่อนะครับ ก็จะมีหมายบึงบัวนะครับที่ผมเคยได้ ทำคลิปไว้ นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา เดินไปสำรวจกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปครับ อ่ะแล้วก็ ระหว่างรอ ข่ายนะครับ ผมมาสำรวจ หมายบึงบัวนะครับจากที่เราได้เคยมา จากที่เราได้เคยมาทำคลิปกันไว้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ มาดูวันนี้ หมายค่อนข้างรกนะครับ ค่อนข้างรกถึงรกมากนะครับ ก็ ยังเดินสำรวจดูไม่ทั่วนะครับเพราะว่า ด้านรอบๆนี่เป็นป่าหมดเลยนะครับ ก็ป่ารกมากก็จะมีที่โล่งๆอยู่ตามริมๆนี่นะครับแต่ตอนนี้น้ำก็เริ่มลุบยุบเยอะแล้ว จากที่เคยลงลงไว้นี่มัน ปลาบัวขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับตรงนี้มันลงไม่ได้นะครับ มีใครมาปักเป็ดไว้ เดี๋ยวก็ลองสำรวจดูก่อนว่ามัน จะทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างรกผมไม่กล้าเดินมันรกรกจัดนะกลัวงูจะกัด ก็เอาอยู่แค่เตียนๆพอนะครับ ปลา หลบก็มาลงบ่อหมดแล้ว ก็เดี๋ยว น้ำลึกตัวนี้ผมยังลงไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอากระติกมาเดี๋ยว มันมีไข่อีกผืนนึงผมว่าจะจะลงทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเย็นมาเก็บ นะครับกับหมายบึงบัวของเราวันนี้นะครับ เรารอให้ใครมาเบ็ดมาปัก มีกองเฟิร์นด้วยแต่ตรงนี้เหมาะเลย อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูตรงข่ายเรานะครับ ว่ามัน เป็นยังไงบ้าง นี่ก็ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วจะมีปลาติดไหม